เอาอย่าจิกดูเลย
เนี่ย ไว้ก่อน
พ่อต้มอยู่ดอกพี่น้อง พี่น้อง เกียกลงจ้ะใส่หมดต้มส้มๆจักหน่อยใส่ดอกแค่ใส่ผักกาดจ้ะ
ดอกแค่เฮาลงจ้ะกับผักกาด
ต้มเสร็จจ้าใส่ดอกแค่ใส่ผักกาดจ้ะ
ห่วย
ผู้ใดอยู่ใต้ลงก็สิถือกินจักหน่อย
ห่วย
มันยกแล้วเอา เป็นไง
ปลาแดกอีกจักหน่อย
ทางนี้ต้มเสร็จจ้าจ้ะ ใส่ผักกระแยงโอ้ยผักกันยังล่ะพี่น้อง
สวัสดีเด้อจ้ะ สวัสดีตอนประมาณ3 โมงกว่านี่ละแดด แอมแต้มมื้อนี้ วัยรุ่นให้เพิ่นอัดเฟียงให้ห้องนี่ สูบน้ำออกเฟียงเพิ่นแห้งก็เลยเอาได้ บัดนี้ก็เลย รถ อีเขียวหน่อยลงบ่ได้เลยพากัน แบกขึ้นมาไว้อันฝั่งทางกับแม่น้องไผ่จ้ะ พูนแม่น้องไผ่แบกอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้แม่ตู่เอาขึ้นมาไว้ถ้าพ่อใหญ่รุ่น พ่อใหญ่รุ่นตัดจัดกองมันอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่น้องไผ่แบกอยู่ฝั่งนั้นได้จักก่อนหรอบ่ ไปแม่น้องไผ่เอาขึ้นไว้ เรื่องน้ำบกเราเพิ่น น้ำอยู่เพิ่นว่าส่วนแต่ข้างเทิงให้ ซุ่มอยู่ มันเปียกๆอยู่ แม่น้องไผ่ ทางนี้มัน อันอยู่
สวัสดีจ้าแม่น้องไฟจ้ะ คนเฟี้ยงพี่น้อง
หนักกว่าละทางนี้
เอาหนักอยู่เด้
<laughs>
แล้ว เดี๋ยวเห็นว่ามันเบาบ่เบาเด้นี่20หรือ30โลบ่
แม่นไผว่าหนักอยู่นะ
หนักอยู่ หุ่นอยู่ทาง
เดี๋ยวอีกหลายก่อนอยู่เดี๋ยวแม่ตู่ซอยแม่น้องไผกัน รุ่นกำลังลงมากับรถ เดี๋ยวหน่อยสิมาแก่ เอา น้ำข้นน้ำเย็นขึ้นขี่รถติ สิซอยอันพอได้อยู่ติน้ำข้นน้ำเย็น
ครับถึงรุ่นครับ โอ้ฮ้อน
เจ้าจัดทางกองแล้วแล้วติ
เอ๊ะก่อนนี้ตู่
อัน70 70ก่อนเจ้าจัดแล้วละติทางกอง ซอยกันเอาขึ้นรถ <laughs> เอา เดี๋ยวแม่ตู่สิขึ้นจัดให้หมู่ข้างเทิงก่อน นั่งก่อนก็นักหนักจังหนักนั่งย่ำหยังแหม่
น้ำยังวะเตี้ย
ดินสิดอนซุ่มไปจังซั่นล่ะ
เอาหมด
ได้เที่ยวหนึ่งแล้วจะเต็มรถเอา แม่น้องไฟบอกวัยรุ่นเอาสองเที่ยวสองเที่ยวนั่นล่ะ นมเย็นไปนอนนี่หยังอยู่ใต้ท้องรถจังซั่นออกมาใช่ไหม
เอาขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ
ออกมาออกมา
ขึ้น ไปขึ้นเลยบัดนี้
สองเที่ยวแล้ววัยรุ่น เอาสองเที่ยวเอา น้องไอ้มาตั้งแต่
จ้าแม่น้องไอ้จ้ะไปประชุมหมอก็มา ได้สมผักมาพร้อมพี่น้องข้าวโพดมาฝาก
พัก
นี่ล่ะ ร่างของเที่ยง
ถือว่าหลายเติบอยู่ครับปีนี้ ใส่หันแหน่ใส่นี่แหน่ ส่ำนี้ก็พอละปีนี้ แต่ว่าหมู่อยู่งานหน้าก็ว่าสิเฮ็ดขึ้นล้อมอยู่มีโอกาส โอ้ล่าพี่น้องเอ้ย ทีมงานกำลังเฮ็ดแนวอยู่ในกินข้าว เอายังแต่ไปกินข้าวสวยนำกัน เพียงกับใครอยู่ปีนี้งามอยู่อยู่หน้าแม่น้องไอ้
คนเฟี้ยงแล้วเด้อจ้าบัดนี้ เอาสิได้หยังกินแน่มื้อนี้
สิ ต้มส้มเขียดอีจ้าจ้ะแม่น้องไผไปสอนแต่ก่อนขนเฟี้ยงพุ่นล่ะ
ต้มส้มเขียดอีจ้า
กับสิผัดหมี่เด้มื้อนี้ผัดหมี่อัน
ปีโคราชแม่นบ่ มีแม่เจี๊ยบ
แม่เจี๊ยบจ้ะแต่ว่ามื้อนี้สิกินฝีมือแม่น้องไผ
แม่เจี๊ยบเอามาฝากจ้ะ
แต่ว่าเครื่องปรุงพร้อมเรียบร้อยแล้วจ้ะ
มันเป็นความ
เตรียมเครื่อง
การค่ายรีสอร์ทเฮาก็เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพุ่น เธอเลยอย่าพุ่นใครอยากนอนก็มานอน ไฟบ่ทันพร้อมลงรุ่นว่า
นี่เขียดอีจาเฮา
รอไฟจักหน่อยก่อน
เนี่ยเขียดอีจา
ได้ล่ะ
เบิ่งให้แน่
<laughs>
เนี่ย
โอ้ยยังสิดูเลย
แม่ ไปสอนมา
พ่อต้มอยู่ดอกพี่น้องต้มใส่ผักกาดเท่านี่
ต้มส้ม ดอกแค่
ดอกแค่ติใส่ผักกาดน้ำเนาะ
ประตูเก็บมาแล้ว แม่น
ผักกาดน้ำปาดผักกาดลงใส่น้ำ
อีพอมักมักเด้ ต้มส้มเขียดดิจ้าเอิ้นอีพอแน่เด้อ
เฮาสิต้มส้มเขียดอีจ้าจ้ะข่าตะไคร้หัวหอม พริกลงไป
เหลืองลงไป
ไปบักขามเพิ่มมา
มันเป็นแต่บักขาม
ผักกระแยงก็เพิ่มคือกัน
กินบ่
ป้าดมันเป็นแต่แซ่บแท้
เอา
<laughs> โอ้ยตุ๋ยใส่แจ่วแหม
ผักกระแยงเต็ม
ผักกระแยงไปล้างไปเบียห้ามน้ำ
อ๋อเดี๋ยวทุบอันนี้ลง
ทุบทุบทุบ
ต้มส้มใส่บักขามใส่ผักกระแยง
ทุบใส่หม้อ ขามเฮิมแม่พี่น้อง ไล่แตกพักๆแล้วเป็นมะขามเฮิม
ขามเปียกลงจ้ะ
เนาะ ใส่หม้อ ดีจ้าเฮาเด้
จาลงจ้ะ
ต้มส้มๆจักหน่อยใส่ดอกแค่ ใส่ผักกาดจ้ะ ต้มส้มเขียดอีจ้า พอปรุงไว้เฮา
ปรุงก่อนจ้ะเกลือลงไป ชูรสจ้ะ ปลาแดกพอหน่อย ใส่ได้ทุกอย่าง
ใส่แกงก็ได้ใส่ต้มก็ได้
น้ำปลาจ้ะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ตำบักหุ่งก็ได้ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำเลยก็แซ่บ หักบักพริกกับ ดอกแคเฮาลงจ้ะกับผักกาด
ดอกแค่กับผักกาดลงไป ต้มส้มเขียดอีจ้าใส่ดอกแค่ใส่ผักกาดจ้ะ สุดท้ายก็สิแม่นผักกะแยงผักหยุบก่อน เอาซิมไปเฮา เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ผักกะแยงลงไป
แล้วก็แย่งลงจ้ะ สุดท้าย
ผักกะแยงหอมๆ
หอมห่วย
ผู้ใดอยู่ใต้ร่มก็สิถือกินจักหน่อย
ห่วย
พอซิมไป โอ้ โอ้ยปวน <laughs> ผู้ให้ควรดีผู้ดีควรใส่ตัวนี้ <laughs> สั่งบ่จักความแต่กันควรก็เลยพี่น้อง ไป
ว้าย
เป็นจั่งใด
จังสี่เลยพี่น้อง
จั่งซั้นเฮาก็ปลงตัว <laughs> ก็สิจั่งซั้นก็ปลงตัวคันสิได้ยกโป้สองนิ้วปานนั้น เอ
สองนิ้วเล้ย
ยหอมผักกะแยงพี่น้องเอ้ย
ปรุงไว้ก่อนเดี๋ยวสิผัดหมี่
ผัดหมี่เด้อจ้ะ ผัดหมี่โคราชตัวนี้
เอานี่ลง
อย่าลืมเอาน้ำใส่น้ำเด้อ
เอาน้ำพร้อม
มาเอามา
นี่
ซอยกันเนี่ย
บ่ลืมดอก
นี่แนว
<laughs> คันลืมน้ำมันสิสุกหรือ มีโคราชต้องใส่น้ำพุ่นน่ะ
กระเทียมกับหอมจ้ะลงไปเจียว
เดี๋ยวตู้จะเป่านั่นลงเด้อหมูตั้งเดี๋ยวลงอยู่
อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อ
ต้องผัดหมูให้มันสุกก่อน
ตามคิวตามคิว
ใจเย็นๆ
อันนี้มาไว้
ผู้ซอย ใจเย็นๆใจเย็น
ตามคิว
ผัดหมูก่อน เจียวหอมเจียวกระเทียมก่อนจ้ะ
ฝีมือแม่น้องไฟเด้อมื้อนี้แม่เจี๊ยบ
บ่แม่นแม่เจี๊ยบเด้อจ้ะ
แม่เจี๊ยบ กลับบ้านแล้ว
แต่ว่าแม่เจี๊ยบเอามาฝาก ถ้าสิเว้าอันหนึ่งให้ฟังอยู่ดอกแม่เจี๊ยบจะแม่นเซอร์ไพรส์คักเซอร์ไพรส์แหน่จะมาตกใจ อุ้ย <laughs> ทีมงานตกใจ <laughs> เปิดห่อของฝากแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแม่เจี๊ยบ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ ดีใจจนพากันแล่นอ้อม <laughs> ปานถึงรางวัลที่หนึ่งปานถึงรางวัลที่หนึ่งล่ะไปแม่เจี๊ยบเซอร์ไพรส์ <laughs> เปิดห่อของฝาก
เจี๊ยบเสื้อไผ่แม่น้องไผ่เลยได้ชุดสองชุดพุ่นเด้
เอ้ยชุดหยัง
ชุด
ไปรับปริญญา
ไปรับปริญญาไปแล้ว
อ๋อ
แม่เจี๊ยบให้ของขวัญมา
เอาไปสินุ่งหลายแท้ นุ่งชุดเดียวก็พอจ้ะ
สินุ่งเทียเดียวติชุดรับปริญญา
สร้างสองชุดเลย
แม่เจี๊ยบเซอร์ไพรส์จนทีมงานแล่นอ้อมเถียงนา <laughs> เปิดของฝากแล้วพี่น้อง
แม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบถ้าเบิ่งเด้อสุดแม่น้องไผ่
ได้คือกันละชุดรับปริญญาเอา
หมูลงจ้ะบัดนี้
หอมค่ะ
นี่กระเทียม
หอมกระเทียมเจียว
หอมไปแล้วกระเทียม เอาน้ำเอาน้ำ
เดี๋ยว เอาไปเตรียมน้ำมา ลงจ้ะบัดนี้ น้ำปรุงน้ำปรุง
เตรียม น้ำปรุงเพิ่น
น้ำปรุงมันเพิ่นใส่หยังแหน่คือหอมจัง
เตรียมเพิ่น ว่าหยังแน่แล้วอยู่ในหัน
จัก บ่ฮู้นำเพิ่นคือกัน
ต้องถามเจ้าของสูตรเพิ่นพุ่นแล้ว มีโคละจ้ะ ของฝาก
หมูกับหมูแม่เจี๊ยบจงไว้ถ่าเด้
หมูกับหมูแม่
แม่น
แม่เจี๊ยบบอกว่าเอาไปผัดใส่ผักกินกับข้าวเจ้าเด้อแม่ตู้ว่าบ่ได้มาผัดนี่นี่ล่ะดีละ
เจี๊ยบ เอานี่ผัดนี่
ใส่ผัดนี่
น้ำลงจ้ะ
เติมน้ำลงไป
ถูกต้องบ่พี่น้อง
ถูกต้องตัวมื้อนั้นเห็นแม่เจี๊ยบเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เอาน้ำอีกบ่เอาน้ำอีกบ่ บ่น้ำพอก่อน
เดี๋ยว จั่งค่อยเติมเรื่อยๆเอาเส้นมาลงบัดนี้
เอาเส้นมาบัดนี้เส้นมา เส้นมาเอามื้อนั้นแม่เจี๊ยบแช่น้ำอยู่บ่
มันสิเป็นแจงเส้น เอาก็ดำจั่งซี้ล่ะ
แช่จักหน่อย
บัดนี้เส้นลงไป
เส้นลงจ้ะบัดนี้
ผัดไปเรื่อยๆจนเส้นนุ่ม
เอาว่ามันไฟหยอบ
เติมน้ำตาลลงจักหน่อยจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆ
เร่งไฟจังหน่อยกัน
เร่งแก๊สขึ้น เร่งแก๊สขึ้นจักหน่อย
เดี๋ยวมันจังสิฟด ฟด
แก๊สเรามอดแล้ว
มันสิสุก ไม่จิกนี่ได้การได้ไฟรุ่น ลูก
ซิมเบิ่งเส้นมันตัวเส้นเรานิ่มไป มันสิเละเด้คันเราต้องซิมเส้นก่อน
ประตูซิมตัวประตู
เอาเส้นขึ้นมาซิมเบิ่งก่อน คันเส้นเรานิ่มก็คือ
เดี๋ยว
เอาอย่างนั้นเอา
ใช้ได้
เอาซิม
เดี๋ยวไปเอานั่นกัน
เอาส้อมมา
ผมกัน
อุ้ยหอมจ้ะพี่น้อง
เอาซิ โอ้เอาหลายปานนั้นติ
โอ้เขาซิมเพิ่นซิมเพิ่นซิมเส้นเดียวก็พอเด้เพราะว่ามันนิ่มบ่
แม่น
บ่แม่นว่าซิมทันได้ซิมให้อีหลีเด้นี่ ซิมเบิ่งว่าเส้นมันนิ่มบ่
เอา เป็นนุ่มไป
เส้นมันนุ่ม มันสิหมดก่อน
โอ้ นุ่มไป
นุ่มไป
หรือว่าแข็ง
แข็งอยู่บ่
นุ่มแล้ว
คันนุ่มก็คือใส่ผักได้แหม
นุ่มแล้ว ผักมาเฮา
เอา ลงไป บึบลงไปโอ้ อันนี้ก็แซ่บเลยตัวเป็นไง มีโคราชเลยจ้ะนี่ กินกับตำบักฮุง ด้วย
ผักปันยัง
น้ำลายไหลแล้ว
ใส่ผักอีกจักหน่อยสิให้พอละ
พอจบ
มันสิบ่หลายโพดบ่
<laughs> พอแล้วพอแล้วก็จะพัดใส่บรรลุนน้ำเนี่ยตักเอา
ถอยไฟก่อน
เอา
ถอยไฟก่อน
บัวโอ้ย
ผักสดมาโรยบัดนี้
ผัดหมี่โคราชจ้ะ ตำบักฮุงซั่วขึ้นมานี่
ก็ของกิน
เอา
น้ำมะขามจังหน่อย
ก็ของ
ขามลงไปมาตำบักฮุงได้จ้ะบัดนี้
แสดงว่าสไตล์คล้ายๆกันกับข่อยอยู่การกิน
ตำบักฮุงกินกับ ผัดหมี่ เอาปูดองปูดอง
เออ
<laughs>
โอ้
ตำบ่ได้ก็ลืมบ่นั่นพี่น้องเอ้
ย
เกียบใส่กว่าเนี่ยเตี้ย
ย ไว้สุดท้ายบ่นั่นล่ะ
งวดนั้นก็บ่ได้ใส่ติ
มา
แม่บรรจงมากับบ่ได้ใส่ปูดอง
<laughs> ลืม
นี่กูลอง
แม่เจี๊ยบมากับตำแล้วแล้วจังคิดพ่อปูดอง
จังคิดพ่อปูดอง อันนั้นมันจังบ่หมด <laughs> ว่า ยังอีกกระปุกหนึ่งอยู่
ตัวน้อยๆเฮาเอาโตลงเลย
ลงไป ตัวพอดีครับ เต็มโคกเลยบัดนี้ หยัดลงไป นะ บัว
เอา
ทางนั้นคือตีละครั้งแล้วได้หนึ่งยกแล้วเอาเบ้ยพี่น้อง
เอา
ตำบักหุ่งใส่ปูดองเด้อจ้าบัดนี้มื้อนี้ลืมก็ได้ใส่อยู่ ลืม ถึกเวลาอยู่มื้อนี้
คือก็คือเกิดเรื่องแค่เรื่องแต่ที่นี่
ซิม
ซีมลงไป เป็นไง
ปลาแดกอีกจังหน่อย
ลงไปโอ้ยพี่น้อง ตำหงใส่ปูดองจ้ะ
โอ้ยหอมห่วย
ทางนี้ต้มเชติจ้าจ้ะ ต้มเชติจ้าใส่ดอกแค่ ใส่ผักกาด ใส่ผักกระแยงโอ้ยผักเป็นหยังล่ะพี่น้องนี่ แต่สดหอนๆน้ำกัน
โอ้ยผักเนียน
มาเด้อพี่น้องกินต้มเชติจ้าใส่ดอกแค่ ตำบักฮงใส่ปูดองจ้ะกินกับผัดมีโคราชโอ้ยผักเท่านั้นล่ะพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันจ้ะ
เอา
ซิมมันกันนะลุงนุ่น
คือหอมห่วยแท้มาเด้อพี่น้อง้เอ้ย
เอ ยสดหอนๆซะแล้ว เฮ้ย นี่สิบาลวกปากแล้วเด้ พี่น้อง
สิลวกตัวฮ้อน
สดหอนๆนี่แซ่บ เป่าก่อนจะสด เป็นไหม
หอมมัน ผักกระแยงสมมะขามพอดีพอดีมาพี่น้องมาสด
มาเด้อจ้ะกินน้ำกันมาเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันมื้อนี้ ผัดหมี่พร้อมมา
มาเด้อจ้ะ พี่น้องแฟนคลับสู่หม่องสุบอนล่ะ กินผัดหมี่ต้มเขียดอีจ้า
โอ้
ตำบักหุ่ง สามเมนูจ้ะมื้อนี้
ฮ้อนห่วย
เอากันเอาเฟี้ยงอัน ขึ้นห้านซอยพญรุ่นบ่แม่นขึ้นห้านเอาก้อนเฟี้ยงมาเก็บ
แยกก่อนเฟี้ยง
พอดีกับเฮ็ดเวียกเมื่อยๆล้าๆกินแซ่บ
เฮ็ดเวียกมาและล่ะเมื่อยกินหยังก็แซ่บเบิด เพิ่นว่า
ผักสดๆจากแปลงของเราเอง
ซิมฝีมือแม่ของไผก่อนมาเด้อแม่เจี๊ยบเจ้าของบัดมีทั้งโคราชนั่นล่ะ FC สมองสุบ่แล้วครับ อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีมากินข้าวเที่ยงนำหมู่วัยรุ่นมื้อนี้
มันคือผัดไทยเนาะ คันมีกุ้งฝอยมาโรย ใหญ่ก็สิดีแม่นบ่ บ่มี
กุ้งใหญ่มันหายาก
มันอยู่ใกล้ทะเลเนาะ
ก็สูตรเดียวกันเลยตัวนี้เนาะ
เพิ่นปรุงมาแล้ว
สูตรเดียวกัน สูตรของเพิ่นล่ะ
สูตรกับที่แม่เจี๊ยบผัดคือกันบ่
แม่น เจือนอยู่
อืม
เปิดอยู่กับน้ำซุปคือว่าหรือว่า
เจ้าเดียวกัน น้ำปรุงเพิ่น
มันพ่อก็ถามเจ้า
มาเด้อจ้าผู้ใดมักต้มส้มเขียดอีจ้า
ข่อยบ่ ท่านได้ซิมมา
สดน้ำร้อนติ สดน้ำมืออยู่ มันร้อนหล่อลุงรุ่นสดก่อน
บางคนก็สิว่า
ให้ของลอยมันเย็นก่อน
ตัวน้อยๆนึงคือเอามากิน เขียดอีจ้าใหญ่ส่ำนี้ <laughs> พี่น้อง
กันมาใหญ่เลยจ้ะเขียนจ้า
ใหญ่สุดส่ำนี้
เป็นสายพันธุ์มัน
แต่กี้ผู้ใดชวนก็เป็นสาวเนาะ ผู้ใดชวนข่อยว่าไปเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวข่อยปฏิเสธทุกเที่ยเลยเดะ
เป็นหยัง
ชีตะเกียบว่าเป็น
บายแต่เขียบบ่เป็น
โอ้ย
มาแล้ว
แต่เขียบบ่เป็นอยากอาย
ครับ สดน้ำมันห่อนนี่คือหวานจัน สมใจจ้า
กินกับข้าวแซ่บ
แบบนี้
เฮาลืมหยังฮู้บ่
ลืมหยัง
ผักแป้น
แม่นอยู่
ผักแป้นเฮาแหม
นี่ก็โอเคอยู่
ไม่หลายแพ็คหรอกอะ
นี่ก็แซ่บอยู่ ได้ยินแม่เกียบว่ากินกับข้าว กินกับปุ้นกับข้าวกินผัดหมี่กับข้าว
แซ่บเลยล่ะ
กัน
มันเป็นความมักไผมักมันแนวมัน
แม่เจี๊ยบแม่อ๋อยตัวมานำกันนี่
ผู้ลางคนเพิ่นก็ต้อมตั้งแต่อยู่อั่น ซ่อมแหม บับเลยเดะเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ต้มเสร็จดิจ้า แซ่บคือกัน
โอ้ผัดไทยเขาเจ้ายังใส่เฮือนเป็นก้อนๆนะฮะ เป็นก้อนๆคือแป้งเนาะ มันว่าเต้าหู้ก็บ่แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ใส่หยังดอก
ใส่ซอสซีอิ๊วกันเลย
อย่าไปเว้าหาผัดไทยพะยังรุ่น แต่นี่ก็สุดยอดแล้ว
ที่เห็นเป็นก้อนเป็นก้อน
ต้มใจจ้าก็แซ่บ
อันนี้ผัดหมี่
สดน้ำ
กินนี่ก่อน
ของคัก
เอาทีละอย่างก่อน มื้อนี้น้องไผบ่ได้ออกมานำไปโรงเรียน
เมื่อวานเพิ่นบุกมืดมื้อเนาะ เพิ่นว่าคำ
<laughs> จนค่ำมับ จนมืดค่าหมอง
เก็บกัน
เฮ็ดอันคันไข่รีสอร์ทที่ซุ่มน้อยไปท่าพัก ถ้าเช้า
ผ่อนคลาย
ยามหนาว จังแม่นแนว
มันก็ฮอดยามหนาวแล้วเด้ <laughs> เพิ่นยังบ่ค่อยหนาว
จะได้ก็ขอบคุณ FC สุหมองสุบอนแล้วครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยครับ มื้อนี้ก็มีผัดหมี่โคราชมีแกงเจริกาใส่ดอกแคใส่บักขำใส่ผักกะแยงโอ้สุดยอดแซ่บอีหลีพี่น้อง ต้มส้ม <laughs> เอาจั่งใดครับ
ต้มส้ม
ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า